หลายๆคนเนี่ยฟังหรือว่าได้รู้แล้วก็ทราบที่มาที่ไปของเครื่องห่อไส้กันแล้วนะคะอยากทราบถึงรูปร่างหน้าตาแล้วก็ลักษณะการทำงานของเจ้าเครื่องตัวนี้คุณสุทัศน์พอจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังได้ไหมคะว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแบ่งออกเป็นการทำงานกี่ส่วนบ้างคะ
เครื่องจักรตรงนี้จะมีสามส่วนในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ครับ ตัวเมนหลักตัวชุดใหญ่ก็คือ เตรียมเตรียมแป้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือเหมือนที่บอกว่าแป้งของแป้งของเราเนี่ยถ้าเครื่องจักรที่ดีอ่ะมันจะเตรียมแป้งออกมาให้ให้แป้งไม่เครียดให้ตัวโดให้ตัวโดไม่เครียด
ค่ะ
สามารถขึ้น แล้วก็เนื้อนุ่มได้ขึ้นได้ดีแล้วเนื้อก็นุ่มด้วยลักษณะนี้
อ๋อ คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมาขยายความคำว่าแป้งไม่เครียดหลายๆคนเนี่ยอาจจะซื้อทานอย่างเดียว
ครับ ครับ
นะคะไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าสะดวกซื้อก็หยิบหยิบหยิบแต่ไม่ทราบเลยว่าการผลิตขนมปังหรือว่าเบเกอรี่แต่ละครั้งเนี่ยการนวดแป้งถือว่าเป็นการใส่ใจอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
คุณสุทัศน์บอกว่าเครื่องห่อไส้ตัวนี้สามารถที่จะผสมแป้งหรือว่านวดแป้งให้ออกมาเนี่ยแป้งไม่เครียด
ครับใช่ครับ
คำว่าแป้งไม่เครียดนี่ก็คือการที่ทำให้แป้งเนี่ยมีความพอดีใช่ไหมคะเหมาะกับการ
ครับ
ห่อหรือออกเหมาะกับการอบออกมาแล้วเนี่ยได้คุณภาพที่ดีมากแล้วก็นุ่มน่าทาน
ครับ ครับ
นะคะ
คือลักษณะของเครื่องมันเหมือนกับว่าเราพยายามปรับเครื่องให้ทำ
ค่ะ
ออกมานุ่มนวลให้ใกล้เคียงมือที่สุด
อืมถ้าขอเปรียบเทียบนะคะ
นะครับ ใกล้ใกล้เคียงมือตรงนี้หมายว่าใกล้เคียงมือใกล้เคียงมือกับ
มืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
คนที่มีประสบการณ์ในด้านในด้านผลิตแป้งด้วยนะครับตรงนี้
อ๋อ ค่ะ นอกจากจะเป็นเครื่องจักรแล้วยังใส่จิตวิญญาณของคนที่ทำเบเกอรี่ลงไปในเครื่องด้วย
ครับ ครับผม
ลองเปรียบเทียบได้ไหมคะคุณสุทัศน์ว่าถ้าเป็นเครื่องของเรา
ครับ
กับเครื่องของต่างประเทศ กระบวนการในการนวดแป้งเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงคะ
เราต้องเข้าใจว่าเมืองไทยนะ ชอบแบบไหนครับ รสชาติทุกอย่างอยู่เมืองไทยหมดนะ
ใช่ค่ะใช่
คือนุ่มหวานหอมมันต่างๆครับเข้มข้นต่างๆ
ค่ะเข้มข้น ค่ะ
แต่เรื่องของนุ่มอะไรอะเราทำได้ครับเรื่องความรสชาตินะให้ผู้ประกอบการท่านไปทำเอง
ค่ะ
นะครับแต่เราขอรับมาส่วนหนึ่งก็คือการที่ทำให้ความนุ่มนวลของแป้งนั้นเกิดขึ้น
ค่ะแอบทราบมาค่ะว่าส่วนในการนวดแป้งเนี่ยอย่างที่คุณสุทัศน์บอกตอนแรกว่าจะแบ่งออกเป็นสามส่วนใช่ไหมคะเครื่องส่วนแรกเนี่ย
ครับ
การที่บอกว่านวดให้คล้ายมือของคนที่ทำเบเกอรี่มากที่สุด อย่างต่างประเทศอย่างที่คุณสุทัศน์บอกว่าเป็นการตีแป้งโดยตรงใช่ไหมคะระยะตรงเลย
ครับผม
แต่ของเราล่ะคะจะเป็นแบบไหนคะ
ของเราเหมือนกับว่าเรามีส่วนหนึ่งที่ทำตีแป้งส่วนหนึ่งก็พาแป้งหนี
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันอัดหนักไปลักษณะนี้ทำให้แป้งโดมันไม่แน่นเกินไป
อืม ค่ะก็เรียกว่าเป็นการอีกคนนึงก็นวดไป
ครับผม
อีกมือนึงก็ดันเข้ามาผลักออกไปนวดเข้ามาเป็นการนวดแบบคล้ายมือมากที่สุด
พาหนีครับ ครับ ใช่ใช่เป็นลักษณะ
อ่าเรียกว่าสมบูรณ์มากๆนะคะและส่วนถัดมาล่ะคะ
ครับ ส่วนมากคือตัวใส่ไส้ครับ
ค่ะ
ใส่ไส้นี่ก็เหมือนกับว่าออกแบบสกรูฝีดไส้ออกมาให้ให้เหมือนช้อนตักที่สุด
ไม่เหมือนกับการ
ไม่เหมือนกับอัด
บีบหรือกดอัดเข้าไปใช่ไหมคะเหมือน
ครับผมคือพยายามไม่ให้เครียดนะครับพยายามไม่ให้มันแน่นมันอัด
ค่ะ
คือมันจะทำให้เกิดการ ไม่ซอฟต์ เกิดการไม่นุ่มขึ้นส่วน
อืม เรียกได้ว่าใส่ใจนอกจากจะเป็นอุตสาหกรรมที่สามารถตอบสนองกับอุตสาหกรรมเบเกอรี่ได้แล้ว ยังใส่ใจถึงความรู้สึกของเบเกอรี่ได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าสังเกตเห็นนี่ฉันเห็นว่าเป็นที่แรกเลยนะคะเนี่ยที่ใส่ใจความรู้สึกของเบเกอรี่ให้ออกมามีเอ่อเขาเรียกว่าเนื้อแป้งที่ดีแล้วก็นุ่มนะคะตามความต้องการของคนไทยในปัจจุบัน
คือ concept ของคนที่ออกแบบคนที่ผลิตเครื่องตรงนี้ทีมงานของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้นึกถึงว่าเขาคือผู้บริโภค
อื
มากที่สุด
ม ค่ะ
เขาไม่ใช่ว่าคนผลิตเครื่องแต่ให้เขาคิดถึงผู้เป็นคนบริโภคมากที่สุด
ค่ะ ยิ่งฟังอย่างนี้ยิ่งตอกย้ำถึงความเอ่อ ไม่ได้มาตรฐานนะคะความใส่ใจเกี่ยวกับเครื่องจักรของคนไทยคิดคนไทยทำนี่แหละค่ะว่าเข้าใจคนไทยมากที่สุดนะคะอย่างน้อยนะคะต่างประเทศก็จริงค่ะหลายๆคนอาจจะติดแบรนด์นะคะติดกับแบรนด์ที่อยู่ต่างประเทศเชื่อ
ราคาก็เป็นราคาก็สูงนะครับอย่างนั้น
<laughs> ถ้าพูดถึงราคาสูงนะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าเราบางทีเนี่ยถ้าเรายอมรับนะคะในฝีมือของคนไทยเนี่ย
ครับ
ราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะถูกลงด้วยซ้ำ
ครับผมถูก
นะคะรวมถึงได้คุณภาพที่ดีกว่าเพราะเราเข้าใจคนไทยด้วยกัน และส่วนสุดท้ายค่ะส่วนสุดท้ายเลยอย่างที่บอกนอกจากจะใส่ไส้เข้าไปแล้วส่วนสุดท้ายคือส่วนอะไรคะ
คือตัวขึ้นรูปครับ
ขึ้นรูป
ตัวขึ้นรูปนี้ก็ คือขึ้นรูปได้ตามต้องการได้หรือว่าลูกค้าจะต้องการแบบไหนให้เราทำ
ค่ะ
option เสริมทำแบบตามที่ Product ลูกค้าได้ครับตรงนี้
และถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องตัว original เนี่ยสามารถทำได้กี่รูปแบบคะ
ตอนนี้ก็คือตอนนี้เท่าที่ลูกค้าเขาใช้อยู่ก็ทั้ง สอดไส้ได้
ค่ะ
ขึ้นจีบแบบทำซาลาเปาได้
ค่ะ
แล้วก็ตัดเป็นแป้งโดได้ลักษณะตามที่น้ำหนักตามที่ต้องการได้เลย
อ๋อ ค่ะก็หลายฟังก์ชันหลายรูปแบบนะคะหรือว่าผู้ประกอบการท่านไหนเนี่ยอยากจะได้รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปจากเดิมสามารถบอกทางบริษัทได้เลย
ครับ ดีไซน์เอง ดีไซน์เองได้
ดีไซน์เองได้ด้วย
ลูกค้ามาช่วยดีไซน์ได้ด้วยครับตรงนี้
โอ้โหเรียกได้ว่าสามารถช่วยดีไซน์นะคะผลผลิตได้ด้วยนะคะตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสนะคะหรือว่าเป็นการให้โอกาสกับลูกค้านะคะเป็นสัดส่วนมากและตรงนี้นะคะอยากทราบค่ะถ้าพูดถึงอย่างที่บอกเมื่อกี้กล่าวไปถึงตอนบอกว่าเราได้นำเครื่องนำเข้าเนี่ยอยากถามค่ะว่าต้นทุนในการผลิตเครื่องห่อไส้ตัวนี้
ครับผม
ต้นทุนเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ต้นทุนแน่นอนครับบางบางทีเรามองว่าเออคนไทยผลิตราคาต้องถูกใช่ไหมครับแต่อย่าลืมว่าเราใช้วัตถุดิบผลิตที่เกรด
ค่ะ
A เกรด ดี ราคาจะถูกนั้นก็คงจะ
อืม
ยากหน่อย แต่ราคาถูกกว่ามากไหมถ้าเทียบกับยุโรปหรือเทียบกับญี่ปุ่นอะไรแล้วถูกกว่าสองสามเท่าตัว
อ๋อจริงๆถ้าเกิดเปรียบเทียบง่ายๆอะค่ะถ้าเป็นทางด้านเทคโนโลยี
ครับ ครับ
นะคะของไทยนะคะกับของอ่ะอ้างไปถึงประเทศมหาอำนาจที่ผลิตนะคะหรือ นะคะที่เรียกว่าหลายๆท่านก็ทราบอยู่แล้ว
ครับ
ของเราเนี่ยอาจจะแพงกว่าแต่คุณภาพนะคะของเราเนี่ยมากกว่าอย่างแน่นอน
ครับคุณภาพก็เหมือนบอกเบื้องต้นว่าลองใช้ดู
ค่ะต้องลองใช้ดูนะคะคุณสุทัศน์บอกแล้วว่าต้องลองใช้ดูนะคะ
<laughs> ครับต้องลองใช้ดูครับ ครับ